คู่คามิ้งเลียวไหม เลียวไม่เลียวก็ดูเอาเองสิครับ ทริปไลน์ใหม่เป็นไงบ้างครับ กะจะพูดคือ อะไรอะ หนูอะเป็นคนไม่ใช้ธีมไลน์ใช่ไหมหรือว่าธีมวอลเปเปอร์อย่างเงี้ยก็ไม่ใช้เพราะว่ารู้สึกว่ามันแปลกอะมันแบบ ไม่ชินใช่ไม่ชินแบบ ยังเห็นเป็นรูปแอปพลิเคชัน I am งี้ใช่ไหมคะพอเปลี่ยนวอลเปเปอร์ปุ๊บ มันจะเป็นรูปอื่นตามวอลเปเปอร์ใช่ไหมนั่นแหละไม่ชินก็เลยไม่ใช้ธีมไลน์ก็ยังเป็นรูปก้อนเมฆด้านหลังอยู่ แล้วหนูอะไม่เคยแบบซื้อของในไลน์เพราะว่ามันจะมีส่งของขวัญอะไรอย่างงี้ให้ใช่ไหมแล้วพี่มามินก็ทักมา แล้วหนูก็แบบดู อะไรอะ มันคืออะไร ดีนะที่กดรับมาอะไรอย่างนั้นคือแบบป่านนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ ธีมนานธีมนานคืออะไรธีมไลน์ใหม่น่ารักนะใช่แล้วน่ารักมากกูผิด คือหนูไม่เคยคิดจะใช้เลยเพราะว่าแบบ ไม่ชอบแบบไม่ชอบอะไรที่แบบมันเปลี่ยนไปอะรู้สึกแบบไม่ชินกับการใช้ แต่นี้น่ารักมากกบจีบกุ้งกิ้ง น่ารักนี่หมายถึงคนให้หรือเปล่า อยู่แล้ว <laughs> มิงใส่ไปเฮ้ยมันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก แหมหน้าดำกันเชียว ขอโทษนะคะพอดีบ้านปลูกไร่ขิงค่ะ ใครดาวดาวแหละ ดาวมามิ้งมั้ง